สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
วันนี้ก็มาพบกับอ้อ
และมุนะ
ทีม พี โอ หนึ่ง ค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนนะคะมามาชมรถภายในโชว์รูมของเรากันนะคะว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนะคะ แล้วก็มีรถทดลองขับรุ่นไหนบ้างค่ะ
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
ค่ะก็มาชมรถ Eco Car ของเรากันนะคะ วันนี้ตัวรถ Eco Car ที่โชว์อยู่บนโชว์รูมของเราจะเรียกว่ารถรุ่น a c t a r นะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้เรียกว่ารุ่น จี แอล เอ็กซ์ ซี วี ที นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวรถจะมีทั้งหมดด้วยกัน หก สีนะคะ จะมีสีดำ สีขาว สีฟ้า สีแดงวายค่ะ สีเทาดำค่ะนะคะ ลูกค้าสนใจสีไหนถูกโฉลกสีไหนก็สามารถเลือกสีตามที่ลูกค้าชอบได้เลยนะคะ ต่อมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถ ปาเจโร่สปอร์ตค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นขายดีของเราเลยนะคะ อ่า ตัวที่โชว์อยู่บนโชว์รูมของเราจะเรียกว่ารุ่น จี ที Premium ค่ะ ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ตัวนี้ที่โชว์อยู่เป็นสีขาวนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้คือราคาสีขาวแล้วนะคะ ซึ่งตัวรถปาเจโร่ตัวนี้ของเราจะมีด้วยกันทั้งหมดหกสี จะมีสีแดงที่เพิ่มพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งสี รถคันต่อมาเลยนะคะ
คันต่อมานะคะ รถที่โชว์บนโชว์รูมของเราจะเป็น Mitsubishi Xpander Cross นะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่น Cross จะราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง หรือว่าจะเลือกรับเป็นแพ็กเกจดูแล ห้า ปี ค่ะ ถัดมา รถที่โชว์ก็จะเป็นตัว Triton Double Cab โฟร์ Wheel สี่ ประตู เป็นรุ่นที่โชว์ตัวนี้จะเป็นรุ่น จี แอล เอส เอ็ม ที นะคะ ราคารถจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ก็จะมีโปรโมชั่นเช่นกันนะคะ ก็คือเริ่มต้นดาวอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน ค่ะ แล้วก็รุ่นถัดไปเลยรุ่นสุดท้ายที่โชว์บนโชว์รูมก็จะเป็น รุ่นใหม่นวัตกรรมใหม่ของเรา
Stay a minute.
ตัวนี้จะเป็น Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี นะคะ เป็นรถไฟฟ้า รุ่นนี้จะเป็น Plug-in Hybrid ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะมีไม่กี่โชว์รูมที่สามารถเปิดให้ลูกค้าทดลองขับได้ เพราะฉะนั้น ใครสนใจรถรุ่นนี้เชิญได้ที่โชว์รูม Mitsubishi Able สาขาปากเกร็ดค่ะ
ค่ะก็เห็นรุ่นรถบนโชว์รูมของเราแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากเห็นรถตัวจริง อยากทดลองขับนะคะ เรามีรถให้ลูกค้าทดลองขับหลายรุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อพาไปชมนะคะว่ามีรถทดลองขับรุ่นไหนบ้าง ตามอ้อไปดูรถทดลองขับกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
하는 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey hey yeah, yeah. I can't control. Hey hey yeah, yeah. I miss you baby. Hey hey yeah, yeah.
ค่ะสำหรับรถเทสที่เรามีให้ลูกค้าทดลองขับนะคะ ก็จะมีตัวรุ่นมิราจนะคะ มีมิราจค่ะ แอคทาร์ค่ะ Xpander นะคะ Xpander ตัวนี้จะเป็นรุ่น จี ที นะคะ ที่มีเป็นรถทดลองขับนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมี Outlander ค่ะ รถ พี เอช อี วี ของเรานั่นเองค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีตัว Pajero ค่ะ Pajero รุ่นนี้ก็จะเป็น Pajero Elite Edition นะคะ ตัวนี้ จ้ารถรุ่นต่อมาค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวรถทดลองขับเป็นตัว สี่ ประตูอ่า Athlete นะคะ ตัว โฟร์ wheel ค่ะ ตัวท็อปสุดเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายของรถทดลองขับรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว ไททันตัว Cab Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual ค่ะค่ะ
จ้า
รวมแล้วทั้งหมดก็จะมีรถทดลองอ่ารถรถทดลองขับนะคะ ทั้งหมด เจ็ด รุ่นค่ะ
ค่ะ ลูกค้าสนใจที่จะมาดูรถรุ่นไหนนะคะ หรือว่าอยากทดลองขับรถรุ่นไหน สามารถมาทดลองขับที่โชว์รูมได้นะคะ จะได้รู้สมรรถนะของตัวรถนะคะ ที่ลูกค้าสนใจแต่ละรุ่นนะคะ
สำหรับวันนี้ก็
อ้อกับ
พี่อ้อและมูนะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พวกเราด้วยนะคะ ทีม พี โอ หนึ่ง เพจ Mitsubishi ปากเกร็ดค่ะ สวัสดีค่ะ